สวัสดีเจ้าน้องดาวเชียงรายนะเจ้าวันนี้น้องดาวบ่ได้พาทุกคนไปแอลไหนนะเจ้าวันนี้น้องดาวอยู่ห้องเจ้าเพราะว่าน้องดาวต้องอ่านหนังสือเนาะเพราะว่ามันใกล้สอบแล้ว เรียนกฎหมายนะเจ้าต้องท่องจำเนาะมันต้องอ่านหนังสืออะเจ้า แล้วช่วงนี้ก็บ่ได้ที่มหาลัยก็เขาไม่ให้ไปเรียนนะคะเพราะว่าป้องกันโควิดนะคะเขาให้เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะเราก็ต้องอ่านหนังสือด้วยแล้วก็ท่องจำไปด้วยนะทุกคน พี่ๆทานข้าวกันหรือยังคะ น้องดาวอ่านกฎการใช้กฎหมายอาญาใช่ไหมคะทุกคนแล้วมันง่วงมากเลยนะทุกคน บังเอิญที่หอ มีมะยม นี่ จิ้มกับพริกเกลือนะคะ ใส่เกลือผงชูรสแล้วก็พริกผง พริกป่น อยู่หน้าหอนี่ไงค่ะ บังเอิญเดินไปดูแมว น้ำลายไหล เห็นมะยมออกพอดีเลย น้องดาวก็เลย สางเลยทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวเนาะ ทุกคนเห็นข่าวไหมที่ประเทศลาวกับประเทศเวียดนามหิมะตกอะค่ะ แล้วก็มีสัตว์วัวหรือควายเนี่ยที่ล้มตายกันนะคะทุกคน คือแบบโอ้โหสุดยอดมากแบบ ปีนี้แบบอากาศแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยนะทุกคนเนาะมาค่ะ มาทานมะยมด้วยกันค่ะนี่ น้องดาวไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ แต่ว่าตอน ออกกล้องแล้วก็มันรู้สึกว่าหน้าน้องดาวซีดใช่ไหมน้องดาวก็เลย ไปทาริ้วให้มันมี <laughs> สีสันนิดนึง ซีดไปก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวพักยก อ่านหนังสือก่อนนะคะ เอากึง มะยม แก้ง่วงค่ะ สำหรับพี่ๆที่ทำงานอยู่นะคะ ใครกำลังง่วงน้องดาวป้อนค่ะ เห็นไหม รับรองตาสว่างแน่นอนค่ะ ทุกคนแมวใครก็ไม่รู้หลงมาที่หอนะคะ ทั้งหอแบบ รับเลี้ยงเลยค่ะ ช่วยกันเลี้ยง ผมมันตก <laughs> ของเปรี้ยวสู้ตายค่ะ ชอบ โอ้โอ เหนียงออก <laughs> อร่อยอะ พี่ๆคนไหนเรียนเกี่ยวกับ กฎหมายบ้างคะ คณะอะรปสอะค่ะ น้องดาวเป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดีนะคะทุกคน เป็นคนขี้ลืมมากเลยอะ พอมาเรียนกฎหมายนี่คือแบบ เกลียดมากทุกคน ระหว่างเจตนากับประมาทนี่กฎหมายอันไหนร้ายแรงกว่ากันคะทุกคน รู้ไหม แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ การละเว้น การละเว้นนี้เป็นการกระทำอย่างหนึ่งที่เรียกว่าการกระทำละเว้นการกระทำ แต่แตกต่างกันจากการยกเว้นที่กล่าวมาแล้ว เพราะมีกฎหมายบัญญัติความผิดไว้โดยเฉพาะ หมายถึงการละเว้นนี่หมายถึงสมมตินะคะ หมายถึงว่า สมมติว่าเป็นคนตำรวจนะคะ แบบ เห็นคนร้ายแบบปล้นร้านทองแล้วซึ่งเป็นตำรวจแล้วเรา กำลังปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าเราไม่ช่วยขณะที่คนร้ายกำลังปล้นอย่างเงี้ย ก็หมายถึงการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้น้องดาวเข้าใจถูกไหม กฎหมายอาญาภาคทั่วไปขนาดทั่วไปนะคะทุกคนน้องดาวยังแบบ จำไม่ค่อยได้เลย งงมากเลยค่ะ ทุกคนน้องดาวลดน้ำหนักไม่ได้เลยอ่ะ เป็นคนที่กินเก่งมากเลยอ่ะ แต่พยายามลดนะคะ จะพยายามลด กฎหมายนี้อยู่รอบตัวเรานะคะทุกคน ไม่มีความผิดไม่มีโทษหากไม่มีกฎหมายนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ได้นะการละเว้นนะคะ ก็คือเช่นคนตกน้ำแล้ว เราเห็นอะ แต่เราไม่ไปช่วยอย่างเงี้ย อาจจะกระทำความผิดได้นะคะ อาจจะมีบทลงโทษได้นะ หรือเปล่า มีกฎหมายมีข้อระเบียบก็ดีนะคะ สังคมก็จะได้ ไม่กระทำความผิดเนาะ สำคัญของกฎหมายอาญาเนี่ย อาจารย์บอกว่ามาตรา 59 เนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ มาค่ะ แก้ง่วงกัน ทุกคนเดี๋ยวน้องดาวต้องขอตัวไปอ่านหนังสือ กฎหมายอาญาทั่วไปก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้สอบแล้วน้องดาวต้องอ่านให้ดีอะค่ะ แล้วก็ต้องท่องจำให้ดีเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาด การติดตามชมคลิปของน้องดาวนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย น้องดาวจะพาทุกคนไปดูต้นมะยมนะคะ ที่น้องดาวไปเอาเนาะ ที่อยู่หน้าหอ นี่ทุกคนเห็นไหม อยู่ตรงเนี้ย น้องดาวมาเอา มันออกกิ่งนี้แค่นิดเดียวนะคะ น้องดาวเอาไปแล้ว <laughs> เสร็จโจร นี่ต้นนี้เลย มันออกกิ่งเนี่ยค่ะทุกคน นะ เห็นไหม น้องดาวเอาไม้สอยละ ดาวเห็นคลิปพี่ใหม่กินมะหลอดอะ โอ้โห ทุกคน น้ำลายไหลเลยอะ เห็นมะยมใช่ไหม เสร็จเลยอะ น้องดาวมาเอาเลย <laughs> อ่านหนังสือด้วยเนาะ จะได้แก้ง่วงไปในตัว เนี่ยทุกคน ถ้าเวลามันออกนะ ดกมาก ต้นเดียวเนี่ยนะคะ บางครั้งน้องดาวเอาไปดองนะทุกคน ต้องปิดประตูไว้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเลี้ยงแมว เดี๋ยวหมาเข้ามา นี่ ทั้งหมดมีห้าห้องนะทุกคน